ว้าที่ตัวพวกเจ้าพะนะ สบายดีสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายหมู่คู่หมู่เพื่อน Happy Friday อืม พามาเบิ่งมากไม้ คุณนะว้าที่ตัว นี่พวกเจ้า เห็นบ่นี่ สิ กินส้มนี่แซ่บสุดพวกเจ้านี่เห็นบ่นี่ มันกำลังสิสุกพุ่นนะโอ้พุ่นนะ เพิ่งพัวนะ เอ้ย เก็บให้เบิ่ง เห็นบ่ ค่อยเพิ่นบ่กิน เขาบ่กินนะพวกเจ้าเห็นบ่ มักคักๆผู้ใดมักกินส้มนี่โอ้ยหมดเท่านั้น ให้เบิ่งนะนี่ เห็นบ่ บักดกๆเลยพุ่นน่ะป๊าดเจ้า สะอ่อนเด้ เนาะ พุ่นน่ะโอ้พวกเจ้า เก็บกันไปทิ่มซื่อๆแล้วเขาบ่กิน ป๊าดเจ้า ทั้งเทิงทั้งลุ่มพุ่นเนาะ พวกเจ้า มันมันสุกมันสิออกหวานๆนั่นนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่โอ้คักทาง sweet and sour ส้มๆหวานๆโอ้ยสุดยอดพวกเจ้า ให้เขาเอิ้น crab apple เนาะ อยากให้ เอฟ ซี มากินมาลองเบิ่งเด้ นะ ต้นมันผลพวกเจ้า ต้นบักใหญ่นะพะนะนะ สิ โอ้ สะออนสะออนสะออนพุ่นนะ จะได้ก็ล่นไปแล้วนี่นะ คืนกับชีวิตคนแล้วเนาะ บาน เกิดแก่เจ็บตาย อาญาเราบ่ต้องเว่าเรื่องตาย <laughs> โอ้พวกเจ้าเอ้ยมันงาม เห็นบ่ สุดยอด อืม อ่าที่ตัวจะมันงาม เบิ่งบ่เบื่อจักเทื่อพวกเจ้าเอ้ย อืม อืมเอาจากสามนาทีเนาะ อืม แม่ look at that นะ อ่าที่ตัว นะ อืม มาเด้อมาเด้อ เอาละเจอกัน เนาะพุ่นนะ <laughs> หาพอละสามนาทีสิบห้า